รถไฟธรรมดาขบวน 201 นะครับ กรุงเทพพิษณุโลกกำลังเดินทางออกจากสถานีรถไฟพิจิตรนะฮะ ตอนเย็นๆแล้วนะครับ บรรยากาศก็ออกเย็นนิดหน่อยนะฮะ ฤดูหนาวที่ไม่หนาวนะครับ ตอนเย็นๆเนี่ย อากาศดีทีเดียวนะฮะ ผู้โดยสารก็เริ่มหมดแรง